สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะเก็บเก้าอี้ไว้ก่อนนะคะ เราจะยังไม่นั่ง มีกิจกรรมแก้ง่วงมาให้เด็กๆนะคะ เพราะว่าวันนี้เรื่องที่เราเรียนต้องใช้พลังงานเยอะๆนะคะ นักเรียนขยับตัวตามจังหวะ คิดว่าทำได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้เหรอ ต้องตรงจังหวะด้วยนะ ตรงไหมคะปกติ
ไม่ตรง
ไม่ตรงมาดูกัน warm up ก่อน กระโดด กระโดด เร็ว เร็ว เปลี่ยนท่าแล้วหมุนแขนกระโดดทีละขา หมุนแขนกระโดดทีละขาต่อไปเตรียมตัวขยับ เด้งทำท่าให้เหมือน ให้ตรงจังหวะให้ตรงจังหวะ อธิดาทำเป็นอายแหมพี่เต้นซะเร็ว ขยับให้ตรงจังหวะเอามา relax หายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าน้องป่องหายใจออกน้องแฟบหายใจเข้าหายใจออก อ้าวหยุดพร้อมยังไปว่ายน้ำพร้อม เร็วเร็วเร็ว เอาปัดยุงปัดยุงปัดพึ่งเอาเตรียมตัวเปลี่ยนท่าเอ็นไปข้างๆช้าๆ เอาไหลเอาซ้ายขวา เอาทำมือ ทำให้ตรงจังหวะ เอานั่ง เอาลุกลุก ให้ตรงจังหวะนะ เอาปรบมือให้ตัวเองหน่อย โอเคอะดรีนาลีนหลั่งแล้วนั่งได้ยกเก้าอี้นะคะเอานั่งลง เปิดหนังสือไปที่หน้า 62 โอเค ครั้งที่แล้วเราเรียนกันเรื่อง ข้อมูลทุติยภูมิและข้อมูลปฐมภูมิ ข้อมูลปฐมภูมิคืออะไรคะ
ข้อมูลที่ยังไม่ได้เป็นจริงหรือข้อมูลดิบค่ะ
ข้อมูลที่ยังไม่ได้รวบรวมหรือว่าข้อมูลดิบวันนี้เทซ้ายนิดนึงฝั่งนี้เขาตอบเสียงดังแต่ฝั่งนี้เงียบมากนะคะ สู้เขานะคะแล้วข้อมูลทุติยภูมิอะคะ
ข้อมูลข้อเท็จจริงมาแล้ว
ข้อเท็จจริงอะไรทุกอย่างเป็นข้อเท็จจริงหมด แต่ว่า ข้อมูล ทุติยภูมิเป็นยังไงคะ
ข้อมูลที่เรียบเรียงมา ที่รวบรวมมาดีแล้ว
รวบรวมเรียบเรียงแล้วยกตัวอย่างเช่นวันนี้ครูถามว่านักเรียนวันนี้เพื่อนขาดเรียนกี่คนคะ
4 5 คนค่ะ
4 คนค่ะ5คน
2
2 คน
3 8
3 คนอย่างเงี้ยเรียกข้อมูลปฐมภูมิคือครูได้รับข้อมูลมาเบื้องต้นก่อนยังไม่ได้เรียบเรียงรวบรวมว่าเอ๊ะจริงไหม แต่ถ้าคุณครูนับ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 แล้วก็รู้แล้วว่าเพื่อนขาดไป3คนอย่างนี้เรียกข้อมูลทุติยภูมิหรือแอนเป็นคนจดสถิติห้องแล้วบอกครูว่า ครูคะวันนี้หนูนับเพื่อนแล้วก็จดสถิติแล้วค่ะทั้งหมดอะขาด3คนผู้หญิง2คนผู้หญิง2คนผู้ชาย1คนอย่างเงี้ยถึงจะเป็นข้อมูลทุติยภูมิพอแยกได้ยัง โอเควันนี้เราจะไปที่หน้า62นะคะเราจะไปต่อกันที่การรวบรวมข้อมูลนักเรียนเปิดหนังสือไป เดี๋ยวคุณครูจะแชร์หน้าจอไปนะคะ นักเรียน วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรไหนลองอ่านหัวข้อซิ
การรวบรวมข้อมูล
การรวบรวมข้อมูลนะคะนี่ครูทำอินโฟกราฟิกมาให้นะคะ การรวบรวมข้อมูล 1ต้องตั้งเป้าหมายก่อนค่ะนักเรียนถ้าเราอยากรู้ข้อมูลขั้นตอนการรวบรวมเนี่ยอย่างแรกเราต้องกำหนดวัตถุประสงค์ก่อนว่าต้องการสิ่งใด เช่น อยากรู้ว่า วิธีการเล่นเกม Roblox ให้ชนะ ทำอย่างไรติดตั้งเกม Roblox ทำอย่างไร ทำยังไงถึงจะใช้คอมพิวเตอร์โรงเรียนเล่นเกม Roblox ได้ กำหนดวัตถุประสงค์ที่อยากค้นหาก่อนเสร็จแล้วก็ วางแผนพิจารณาเรื่องแหล่งข้อมูลแหล่งข้อมูลเราเรียนแล้วเนาะลูกเนาะการไปสัมภาษณ์เป็นแหล่งข้อมูลไหม เป็นห้องสมุดเป็นแหล่งข้อมูลไหม
เป็นค่ะ
อินเทอร์เน็ตเป็นแหล่งข้อมูลไหมคะ
เป็นค่ะ
ฉะนั้นเราต้องพิจารณาเลือกแหละว่าข้อมูลที่เราอยากจะหาเนี่ยหาได้จากไหนเช่นไม่จำเป็นต้องค้นอินเทอร์เน็ตไปถามพี่ป.6 พี่เล่น Roblox ในคอมโรงเรียนได้ไหมอ่ะมันทำยังไงเหรออย่างเงี้ยพี่ต้องทำยังไงถึงจะโหลดได้เหรออันนี้ก็เป็นแหล่งข้อมูลใช่ไหมคะพี่ก็เป็นแหล่งข้อมูลให้เราเนาะอ่ะส่วนต่อไปขั้นตอนที่3กำหนดวิธีการรวบรวมข้อมูลวิธีการมีเยอะเลยเช่น เมื่อกี้ไปทำอะไรพี่
ถาม
สอบถาม จดบันทึกอะไรอีก
ดู
จ จำ ถ่ายภาพได้ไหม ดูเฉยๆจะได้ข้อมูลมาได้ไงบันทึกด้วยตาเปล่าหรอ สังเกตเขาเรียกสังเกตดูอ่ะเขาเรียกสังเกตนะคะ จดบันทึก คัดลอก ถ่ายภาพ สัมภาษณ์ ถ่ายวิดีโอ ได้ไหมนะคะ เราก็เลือกวิธีก่อน ถ้าหนูจะไปหาข้อมูล Roblox กับพี่ก็ต้องเตรียมสมุดไปจดใช่ไหม ถ้าหนูจะ ไปดูใน YouTube ก็ดูแล้วก็ทำตามไปเลยใช่ไหมคะ หรือถ้าหนูอยากจะไป จดวิธีการเข้าหรือสังเกตแบบดูว่าพี่ม.ปลายเขาทำกันยังไง พี่ม.ต้นเขาทำกันยังไง ก็เป็นวิธีการจดบันทึกเนาะ พอเลือกได้แล้ว เราก็เริ่มไปค้นหาข้อมูลเลย กระจายกันไปครูให้หาเรื่องนี้ ก็ไปกระจายไปค้นหาค้นหาเสร็จ ค้นหาอย่างเดียวไม่ได้ก็ต้องรวบรวมข้อมูลด้วยใช่ไหม สมมติหนูไปถามพี่ป.6/1 เขาบอก อ๋อ มันต้องปิดเน็ตก่อนโหลด พี่ป.6/2 บอกว่า ไม่ได้ มันต้องเปิดเน็ต แต่ครูเขาบล็อกไว้ยังไงก็โหลดไม่ได้หรอก ส่วนพี่ป.6/3 บอกว่า ถ้าเราจะโหลดเนี่ย เราจะต้องมาปิดตัวแอนตี้ไวรัส มันถึงจะโหลดได้ เราก็มารวบรวมข้อมูลก่อนใช่ไหม ว่ามันมีทั้งหมด 3 วิธีที่พี่เขาบอกมา เราจะทำวิธีไหนบ้างใช่ไหมคะ แล้วก็สุดท้ายสรุปผลก็คือได้มา 3 ข้อมูลใช่ไหมครูก็อยากให้หนูว่าออกมานำเสนอด้วย ถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องที่เราจะเรียนเนาะ อันนี้แค่ยกตัวอย่างเกม Roblox เนาะ ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่จะเรียนนักเรียนก็ต้องมานำเสนอด้วย ค่ะ ในวันนี้นะคะ นอกจากเราจะเรียนเรื่องรวบรวมข้อมูลแล้ว ครูจะลองให้นักเรียนไปรวบรวมข้อมูล ครั้งที่แล้วเราเรียนชาชิงใช่ไหมเทอมที่แล้วเกี่ยวกับการสร้างรายได้ใช่ไหมคะ ครูก็เลยเห็นนักเรียนเนี่ยไม่เข้าใจว่านักเรียนจะสามารถหาเงินได้ยังไงในช่วงเวลานี้ ใช่ไหม ไม่รู้จะทำอาชีพอะไร วันนี้เรามีตัวช่วยที่เราเรียนไปแล้วก็คือ Chat GPT ใช่ไหมคะ จะให้นักเรียนเนี่ยเข้าไปค้นหาว่า มีอาชีพอะไรบ้างในปัจจุบันที่นักเรียนสามารถทำได้ในขณะเรียน เนาะหรือหารายได้ได้เลยในตอนนี้โดยยังไม่ต้องเรียนจบ มีอาชีพอะไรที่ใช้เทคโนโลยีในการทำบ้าง คราวนี้เวลาจะค้นหาก็ต้องพิมพ์ให้ละเอียดเนาะ อย่างเช่น ฉันถ้ายังนึกไม่ออกบางคนนึกออกเมื่อกี้เพื่อน ยกมือบอกครูว่าผมรู้แล้วว่าผมอยากทำอาชีพอะไรอย่างเงี้ยอ่ะขอไม่บอกนะขออุบไว้อ่ะเวลาค้นหาจะต้องใส่รายละเอียดอย่าลืม เช่น ฉันต้องการ รู้ว่าในปัจจุบันมีอาชีพอะไรบ้างที่ฉันทำได้ในขณะยังเรียนหนังสืออยู่ อะไรประมาณอย่างเงี้ย เนาะโดยใช้เวลา ว่างวันละแค่3 ชั่วโมง เพื่อไม่รบกวนการเรียนฉันมีอาชีพอะไรบ้าง อันนี้เป็นกรณีที่คิดไม่ออก แต่ถ้าใครคิดออกสามารถ search ได้เลย เนาะโอเคนะคะอ่ะเข้าไปกดลิงก์เข้า Chat GPT นะคะ ใน Google Classroom ใน Google Classroom ค่ะ ใน Classroom นะคะ ไม่ใช่พิมพ์ค้นหาใน Google นะคะ โอเค คุณครูวางลิงก์มาให้แล้ว อ้าวพิมพ์ค้นหาใครได้แล้วยกมือบอกครูค่ะนักเรียน มาคุณครูจะได้รู้ใครได้แล้ว อาชีพไหน เร็ว ยกมือค่ะเอายกมือค่ะ อะไรคะ ออกแบบโลโก้โอเคหนูหาข้อดีข้อเสียแล้วไปตอบใน Padlet ได้เลยค่ะ ว่าตัวละคร 3D เก่งมากไปไม่ต้องเรียกหนูยกมือเดี๋ยวคุณครูไปหนูไปหาข้อดีข้อเสียแล้วไปใส่ใน Padlet ค่ะไม่ต้องจด ไปกดลิงก์ค่ะ ลิงก์นี้จำ Padlet ได้ไหมคะ ที่เราสามารถ copy ไปตอบได้ ย่อเอาย่อเอา วาดรูปขายหาข้อดีข้อเสียแล้วใส่ได้เลยค่ะ หนูไปกดเข้าอะไรคะ รอสักครู่นะคะครูแก้ปัญหาให้เพื่อนนิดนึงหนูไปเข้าอะไรอะคะ ฮะ กูเกิลก็ ออกไปนู่นของ Google ก็เห็นอยู่ว่ากดอีเมล อะไรคะ นักสร้างคอนเทนต์ นักแสดงหนังสั้นกดข้อดีข้อเสียเลย พ่อค้าออนไลน์ได้ อะไรคะของประเด็นคืออะไร อ๋อทำงานฝีมือขายอ่ะไปใส่ใน Padlet เลยทั้งหมด นักออกแบบสื่อออนไลน์พวกกราฟิกพวกอะไรแบบนี้ ไลฟ์สดสตรีมเมอร์เล่นเกม ออกแบบโลโก้ใส่ได้เลย ตรวจแก้ไขข้อความเขาเรียกว่าพิสูจน์อักษรออนไลน์เนาะมันจะมีเอกสารที่ต้องตรวจหนูต้องอ่านให้เข้าใจนะว่าอาชีพของหนูคืออะไรนะได้ค่ะ สอนการบ้านออนไลน์ ทำวอลเปเปอร์มือถือเก่งมาก อ้าวทำไมคิดล่ะ แต่งนิทานอ่ะโอเคแต่งนิทานแต่งนิยายเก่งมากเห็นไหมเด็กๆเริ่มได้ยินอาชีพที่เราไม่เคยได้ยินหรือยังใครยังไม่ได้นะคะใครได้แล้วไปตอบใน Padlet เลยเอาข้อดีข้อเสียไปใส่กับชื่ออาชีพ อะไรนะคะ รีวิวสินค้าได้ไปใส่เลยแล้วลงตอนได้ยัง ขอข้อดีสัก3ข้อข้อเสียสัก3ข้อแต่เด็กๆต้องอ่านงานของตัวเองให้เข้าใจนะคะว่างานที่เลือกมาทำยังไง ตัดต่อคลิปวิดีโอรับตัดต่อคลิปวิดีโอยกตัวอย่างนะคะคุณครูอยากให้เด็กๆแค่อ่านว่าเอ๊ะตัดต่อคลิปวิดีโอเนี่ยทำยังไงเขารับงานกันยังไงอะไรแบบนี้เช่นหนูต้องมี iPad ค่ะแล้วก็รับตัดต่อคลิปสั้นๆเพื่อนำเสนอสินค้าหรือหนูรับตัดต่อคลิปสำหรับยูทูบเบอร์ที่เขาไป vlog ในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะคะ อ่ะใครใส่ Padlet เสร็จแล้วเดี๋ยวครูเปิด Padlet ดูดีกว่า โอ้ยยังไม่มีใครเข้าไปตอบให้ครูเลยกำลังพิมพ์อยู่ใช่ไหมไปก๊อปปี้ข้อดีข้อเสียที่ได้จาก ChatGPT หาให้เราอ่านให้เข้าใจก่อนนะ ตกแต่งเคสโทรศัพท์ ได้ค่ะ มีอีกไหมใครยังไม่บอกอาชีพเร็ว เจอไหม ออกแบบปกหนังสือได้ค่ะ ใครยังไม่เจอแนวทาง เขียนข้อดีข้อเสียแล้วอย่าลืมเขียนอาชีพไว้ข้างบนนะ ถ้าเขียนแต่ข้อดีข้อเสียให้ครูครูไม่รู้อาชีพนะ คุณครูให้ทำอะไรคะ ให้เอาข้อดีข้อเสียไปใส่ใน Padlet ใช่ไหมคะ นักเรียนฟังคุณครูนะคะ ฟังคุณครูก่อน ข้อมูลเนี่ยค้นหาแล้ว เดี๋ยวถ้านักเรียนลงไม่เสร็จ เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน พี่เคนคะ อ่ะฟังคุณครู ทุกที เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนออกมานำเสนออาชีพตัวเอง ตอนนี้เราอยู่ในขั้นรวบรวมข้อมูลแล้วใช่ไหมคะ ครูกำลังจะพานักเรียนไปในขั้นของการสรุปผล สรุปผลก็คือ เดี๋ยวเอาอาชีพของนักเรียนเนี่ยมานำเสนอ นักเรียนไปทำเป็นความสวยงามออกมานำเสนอ ปกตินักเรียนใช้โปรแกรมอะไรทำอินโฟกราฟิก สวยๆ ใช้โปรแกรมอะไร Canva วันนี้ใน ChatGPT เนี่ย จริงๆ แล้วสามารถสร้างภาพให้นักเรียนได้นะคะ เดี๋ยวนักเรียนดูตามคุณครูนะคะ แต่จะบอกว่าง่ายก็ง่าย จะบอกว่ายากก็อาจจะยาก เพราะว่านักเรียนจะต้องใส่ prompt ก็คือคำสั่งที่จะพิมพ์ไปในช่องแชทอะให้ละเอียดว่านักเรียนอยากได้แบบไหน ยกตัวอย่างภาพนี้นะคะ เขาบอกว่าให้สร้างภาพอินโฟกราฟิกเรื่องการขับขี่รถโฟล์คลิฟต์ในคลังสินค้า แบบสไตล์การ์ตูนขายหัวเราะ เกิดทันไหมการ์ตูนขายหัวเราะ มันก็ได้ออกมาเป็นแบบนี้ลูก เห็นไหมคะ แต่บางทีอันเนี้ยเขาอาจจะใช้ Chat GPT แบบโปรไง ก็คือมันจะฉลาดกว่านี้เนาะ แต่ถ้าเราจะต้องการแบบนี้ล่ะ อันนี้คือคุณครูไปขอคุณครูไปดาวน์โหลดมาจาก Facebook ของคุณครูเจนนี่นะคะ นี่เลย เขาจะต้องการทำปฏิทินเพื่อการศึกษา ปฏิทินการศึกษาภาคเรียนที่2 ว่าในเทอมเนี้ยเด็กๆต้องมีกิจกรรมอะไรบ้าง เห็นไหมคะ สวยงามไหมคะ เขาเอาข้อมูลใส่แล้วนี่คือ prompt สร้างอินโฟกราฟิกแผนผังการเดินทาง โดยมีเนื้อหาอัตราส่วน 3:4 3:4 นี่คือขนาดภาพ จำไว้ถ้าอยากได้ 3:4 เป็นแบบนี้ เนาะ สไตล์การ์ตูนจิบิ 3D ก็คือการ์ตูนจิบิจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ เดี๋ยวนักเรียนสามารถมา Copy prompt ไปใช้ได้เนาะ แต่ก็ต้องเลือกเติมส่วนที่เป็นของเราเนาะ อย่างเช่นของเราคงจะไม่ใช่แผนผังการเดินทางใช่ไหมคะ อาจจะเป็นสร้างอินโฟกราฟิกโดยให้พื้นหลังเป็นห้องเรียนคอมพิวเตอร์ ความน่ารักสดใสอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็โดยมีข้อมูลดังนี้เราก็เอาข้อมูลที่เราไปกรอกให้คุณครูอะค่ะ มาใส่เนาะ เช่นสร้างอินโฟกราฟิก เกี่ยวกับอาชีพการขายของออนไลน์ เดี๋ยวคุณครูทำให้นักเรียนดูก่อนก็ได้นะคะ เรามาดูกัน สร้างอินโฟ สักครู่นะ กราฟิก เกี่ยวกับการขายของออนไลน์ อันนี้คุณครูยังไม่ได้หาข้อมูลนะคะ คุณครูเลยมาทำอย่างนี้ แต่เด็กๆหาข้อมูลแล้วหรือยัง
หาแล้ว
หาแล้วอ่ะ โดยมีเนื้อหาเนี่ยคุณครูก็ไปก๊อปปี้มาเลย โดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้ได้ไหมครูมีเนื้อหายัง โดยมีเนื้อหาบอกรายละเอียด อาชีพ และข้อดีข้อเสีย แต่ถ้านักเรียนมีเนื้อหาแล้วนักเรียนก็เอาเนื้อหามาใส่ใช่ไหมคะ ดังต่อไปนี้นะคะ ให้เป็นอัตรา 3:4 ตกแต่ง สไตล์การ์ตูนญี่ปุ่นครูชอบแบบโทนอบอุ่น ดูซิว่าเขาจะทำภาพออกมาให้เรายังไง โทนนะไม่ใช่โทนะ โทน อ่ะ เราก็จะรอเขาก็จะสร้างภาพใช้เวลาน้อยสร้างเยอะต่างกันไปนะคะ อันนี้คือวิธีการสร้างข้อเสียในการสร้างภาพโดย ChatGPT คือนักเรียนต้องพรอมหรือว่าใส่คำสั่งให้ละเอียด AI ฉลาดไหมฉลาด แต่คนที่จะเป็นคนสั่ง AI ก็คือเรา ฉะนั้นเราจะต้องให้ความละเอียดแล้วก็ให้ความฉลาด เพื่อให้เขาทำงานได้เต็มที่นะคะ นะคะ แล้วอันนี้คุณครูพร้อมสั้นๆให้ดูนักเรียนจะได้เห็นรายละเอียดว่าเป็นยังไง สไตล์การ์ตูนจริงๆมีเยอะนะ สไตล์การ์ตูนเดี๋ยวขออนุญาตยกตัวอย่างของคุณครูเจนนี่ นี่นะคะ เห็นไหมคะ สามารถพร้อมได้เลยอย่างเงี้ยถ้ารู้ว่าเป็นตัวการ์ตูนเรื่องอะไร ตกแต่งด้วยตัวการ์ตูนใน Minecraft อะไรอย่างเงี้ยที่เด็กๆชอบก็ใส่ได้นะคะ อันนี้เป็นผลงานของคุณครูเจนนี่นะคะ อ่ะยังไม่มียังไม่มาเนี่ยเห็นไหมใช้เวลาเรานานระหว่างรอเด็กๆลองทำของตัวเองดีไหม
ได้ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเสร็จแล้วคุณครูจะเรียกเด็กๆอ่ะลงมือเข้า ChatGPT อันเดิมนะไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องแก้ไข พรอมอยู่ใน Classroom นะคะลองไปเลือกดูว่าชอบการ์ตูนแบบไหนพรอมใน Classroom ครูทิ้งตัวอย่างไว้ให้ 2-3 อันนะคะ
เจ็ด
อ่ะได้แล้วได้แล้วดูสิ น่ารักไหม เนี่ยเสียเวลาทำไหม เออแต่เราต้องอ่านให้ดีนะลูกนะ ว่าข้อมูลถูกต้องไหมอ่ะดูคุณครูก่อนเด็กๆตื่นเต้นแล้วใช่ไหมอยากทำแล้วใช่ไหมอ่ะดูคุณครูก่อนดูของคุณครูก่อนเป็นยังไง โอเคไหมอันนี้คือพอมแบบของคุณครูถ้าเด็กๆอยากได้โทนอวกาศโทนสีสันสดใส โทน สี ทะเล ธีมโลกใต้น้ำอะไรอย่างเงี้ยใส่ได้เลยเนาะเห็นไหมคะแต่ต้องพรอมให้ละเอียดเดี๋ยวเรามาดูผลงานแต่ละคนกันอ่ะครูให้เวลา ในการพรอม10 นาที แล้วเราต้องมารออีกประมาณ5 นาทีรวมเป็น15 นาทีอ่ะเริ่มพรอมได้เลย พิมพ์นิดหน่อย อ้าวคุณครูจะสุ่มแต่เอางี้ดีกว่าคุณครูอยากได้จิตอาสา จิตอาสาเดี๋ยวใครอยากออก ยกมือ โอ้ยกอ่อยๆเอาใหม่ใครอยากออกมานำเสนออาชีพของตัวเองยกมือ อ่ะเดี๋ยวให้พีรพัฒน์ก่อนแล้วปรบมือให้เพื่อน พีรพัฒน์อยู่ไหนวะ พีรพัฒน์อาชีพอะไรอยู่นี่หรออ่ะ มาออกมาลูกบอกเกี่ยวกับอาชีพหน่อย เออ อาชีพอะไรคะ
นักวาดตัวละคร 3D ครับ
ทำยังไงทำยังไงพอรู้ไหม
วิธีการทำคือเราจะต้องมีใช้แอปโปรแกรมนะครับผมจำชื่อไม่ได้แต่ที่แน่ๆเนี่ยเราจะต้องวาดตัวโปรแกรมใช้โปรแกรมนี้ในการวาดเพื่อที่จะเอาไปทำพวกแอนิเมชันต่างๆครับ
รายได้ดีไหมนักเรียนว่า
ดี
รายได้ดีมากนะคะ เอาไปทำเกมตัวละครหรือบทเรียนการสอนได้ เป็นอาชีพที่ work ไหม work ทำได้ในขณะเรียนไหม ใช้เทคโนโลยีไหม เออเอาปรบมือให้ธีรพัฒน์หน่อย เอากินยาดามา กินยาดา ออกมาอ้าวกด ออกมาด้วยความภาคภูมิใจสวยสง่า มีราศีสักครู่นะ กินยาดา อันนี้ อ้าว อาชีพอะไรคะ
อาชีพแก้ไขข้อความหรือว่าแปลภาษาค่ะ
เป็นยังไงคะ บอกรายละเอียดงานหน่อย
ก็คอยตรวจเอกสารค่ะว่า ผิดหรือว่าถูกค่ะ
ปพิชยาเพื่อนทำอาชีพอะไรคะ ยังถูกต้องไม่หมดวันหลังฟังเพื่อนก่อนนะคะลูก ฟังเพื่อนก่อน เพื่อนทำอาชีพนะคะ แก้ไขข้อความ อาชีพนี้จริงๆมีมานานละ แต่ปัจจุบันทำออนไลน์ได้ แก้ไขข้อความกับแปล ภาษา แก้ไขข้อความเช่น นักเรียนต้องการทำวิจัยส่งอาจารย์ เราอยากรู้ว่ามันมีตรงไหนผิดถูกทำไม่ถูก เว้นวรรคไม่ถูก เว้นบรรทัดไม่ถูก อาชีพพวกนี้มีมานานแล้วเขาเรียกว่านักอักษรศาสตร์เนาะ นักอักษร นักตรวจอักษร นักแปลอักษรนะคะ ซึ่งทำได้ในเวลาเรียนไหมคะ ถ้าเก่งภาษาอังกฤษก็ทำได้ บางคนเขาจ้างเล็กๆ เช่น ให้แปลหนังสือนิทานอันนี้เป็นภาษาไทยหน่อย อย่างเงี้ย นะคะ ฉะนั้นหาความรู้ได้รอบตัวเนาะ ตรวจก็ทำได้ อ่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อย เมื่อกี้ เห็นมีอาชีพที่น่าสนใจอยู่ ไหนดูซิ คุณครูเลือกหนึ่งคนมานำเสนอได้ไหม เอานักแสดงหนังสั้นค่ะ มาอองฟองมา ปรบมือให้อองฟองหน่อย อันนี้อาชีพมันก็บอกอยู่แล้ว ไปเจอหนังสั้นจากที่ไหนคะ หนังสั้นปกติดูจากไหน
TikTok ค่ะ
TikTok ที่ไหนอีก
IG ไม่ก็ Facebook ค่ะ
แล้วรู้ไหมอะนักเรียนว่า หนังสั้นเนี่ยเขาทำมาลง TikTok แล้วเขาได้เงินได้อย่างไร
และมีคนกดใจเยอะแล้วได้รายได้
คือตอนนี้ยอดวิวเนาะเป็นการสร้างรายได้จากเนื้อหาใน Facebook ก็เหมือนกัน เป็นการสร้างรายได้จากเนื้อหาแค่มีคนมาดูเยอะๆ มีส่วนร่วมเยอะๆ ก็จะได้เงิน เขาก็เลยจัดตั้งเป็นบริษัททำหนังสั้น ที่เราเห็นบ่อยๆ ชื่อบริษัทอะไรจำได้ไหม ดอยแม่สลองใช่ไหมนะคะ อันนี้อองฟองเขาก็บอกว่าไม่ได้เป็นดารานะ ยังไม่ได้เป็นดาราแต่อาชีพเหมือนดาราเลย คือเป็นนักแสดงหนังสั้นดังไหม ดังไปหลายคนแล้วนะ ล่าสุดมิสแกรนด์ 2025 ชื่ออะไร กฎชเบล มาจากดอย แม่สลองเหมือนกันนะคะ เป็นอาชีพที่น่าสนใจไหมคะ สามารถทำได้ตอนเรียนไหม เป็นอาชีพที่น่าสนใจอีกอย่างปรบมือให้เพื่อนหน่อย โอเค วันนี้เด็กๆเนี่ย สามารถรวบรวมข้อมูลได้ทั้ง 5 ขั้นตอน อันนี้คือการสรุปข้อมูลในขั้นตอนสุดท้ายเห็นไหมคะ ว่าข้อมูลที่เราไปหามามียังไงบ้าง เพราะว่าขั้นตอนแรกที่นักเรียนวางแผนกับครูเนาะ ใครเป็นคนกำหนดวัตถุประสงค์คะ และความต้องการความสนใจ คุณครูสร้างกรอบให้ใช่ไหม ขอให้เป็นอาชีพที่สามารถทำได้ตอนเรียนและใช้เทคโนโลยีได้ใช่ไหมคะ อันนี้คือกรอบ เสร็จแล้วใครเป็นคนวางแผนเลือกแหล่งข้อมูล นักเรียนใช่ไหม นักเรียนเลือกค้นหาใน Google ใช่ไหมคะ ไม่ได้ไปค้นหาตามห้องสมุดใช่ไหมคะ คุณครูก็เลยเสนอแหล่งข้อมูลให้เป็น AI ก็คือ Chat GPT หรือว่า Gemini 2 แอปพลิเคชันนี้ เพราะว่าเป็น AI ที่ล้ำสมัยในตอนนี้นะคะ เสร็จแล้ว ขั้นตอนที่ 3 กำหนดวิธีการรวบรวมข้อมูล เราไม่ได้สังเกตสอบถาม เรารวบรวมด้วยการค้นหาข้อมูล เรารวบรวมไปไว้ในไหนคำถามที่ตอบคำถามครูเรารวบรวมไปไว้ในไหน Padlet พี่ปีต้องฟังครูนะคะ ถึงจะเรียนรู้เรื่อง พี่เคนด้วยนะคะ เรารวบรวมไปไว้ใน Padlet นั่นคือการรวบรวมข้อมูลที่ได้มาใช่ไหมคะ เพราะว่าใน Chat GPT ตอบเรามาเป็น 10 ข้อเลยใช่ไหม เราก็ไปรวบรวมข้อมูลที่เราคิดว่าเหมาะสมกับเราเสร็จแล้วก็เริ่มค้นหาแล้วก็เก็บข้อมูลมาใช่ไหมคะ แล้วก็มาทำสรุปผลแบบอินโฟกราฟิกแบบนี้ง่ายไหมคะ ชอบไหมคะ ชอบ ฉะนั้นสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเราจะมาสอน เด็กๆจะ prompt ได้เด็กๆต้องไปหาใน Facebook มีเยอะเลย เขียนว่า prompt ในการสร้างอินโฟกราฟิก ไปจำมาว่ามีตัวการ์ตูนสไตล์ไหนบ้าง มันมีสไตล์จิบิ 3D สไตล์ขายหัวเราะ สไตล์สมจริง สไตล์นู่นนี่นั่นเต็มไปหมด อยากตกแต่งชิ้นงานให้สวยต้องไปค้นหาส่องเอาเองนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนใช้ Chat GPT ในการทำอินโฟกราฟิกสรุปงานแบบนี้แทน Canva ไปก่อนดีไหมคะ ซึ่งสามารถสมมุติแบบเนี้ยอองฟองบอกว่ายังสวยไม่พอเนี่ยมันเอาไปตกแต่งใน Canva ได้ไหม ได้ ฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่างานจะไม่สวยเหมือนใช้ Canva ใช่ไหมคะ สรุปเลยนะคะ การรวบรวมข้อมูลเนี่ยมีทั้งหมด 5 ขั้นตอนนะคะ ถ้าขาดขั้นตอนวางแผนและพิจารณาไปเนี่ย หรือขาดขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่งไปเนี่ยข้อมูลจะสมบูรณ์ไหมคะ
ไม่
ไม่นะคะ ฉะนั้นนักเรียนก็อย่าลืมใช้รูปแบบ นี้ในการค้นหาแล้วก็ทำรายงานว่าทำชิ้นงานหรือว่าทำงานอื่นๆที่คุณครูเขาให้ทำเนาะโอเคไหมคะอ้าวคาบนี้ชั่วโมงนี้หมดเวลาแล้วหัวหน้าบอกค่ะ
นักเรียนทั้งหมดตรง นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ